สวัสดีครับ พบกับ Twinbemusic Channel อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะมีเบสตัวถัดไปจากคลิปที่แล้วนะครับ มารีวิวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม โดยได้รับแขกรับเชิญ พิเศษคุณกล้วยช่วยมารีวิวให้เราฟังในวันนี้นะครับผม
ครับก็
ว่าคุณกล้วยวันนี้เรามีเบสอะไรมารีวิวครับ
มันคือ MTD 535 ที่สเปคแบบอลังการมากเลย
ครับผม
ก่อนอื่น คือต้องบอกโน้ตก่อนว่าผมเนี่ยก่อนที่จะซื้อ ผมซื้อ MTD จากที่ Twin B ไปตัวหนึ่งสองตัวฮะ
ครับ
ก็ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้ว MTD เนี่ยแบรนด์เขามันแบบมันที่มาที่ไปอะไรมันยังไง
อืมครับ
แล้วก็ คือกดในเว็บเข้าไปเนี่ยคือรู้ว่าเขาชื่อ Michael Tobias มันคือ Michael Tobias Design แต่ว่า
ครับผม
ผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันต้องสั่งยังไงอะไรแล้วเขามัน by order ยังไงดี
การออเดอร์ยังไงดี
เพราะว่า
ครับ
จริงๆก็อยากให้คนรู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้ว MTD เนี่ยมันเขา by order ทีหนึ่งมัน
อืมอืม
เป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ
โอเคครับผม
อาจารย์โน้ตน่าจะเคยสั่ง MTD มาบ่อยน่าจะรู้ว่าขั้นตอนยังไง
ได้ครับ จริงๆก็ ผมสามารถอธิบายได้คือว่าจริงๆก็ขอเท้าความเล็กน้อยนะครับว่าจริงๆแล้วตัว Michael Tobias ก็คือเพื่อนๆอาจจะรู้จักเบสที่ยี่ห้อ Tobias บางคนก็เรียก Tobias อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ก็คือคน
ซึ่ง เบสที่ใช้กันเยอะมาก
ตั้งแต่โหเป็น backup ระดับมือปืนของประเทศไทยเลยใช้ยี่ห้อนี้มากแต่ว่า
สวัสดีครับอาจารย์แป๊บเนี่ย
อาจารย์วิโรจน์เองก็ได้ใช้เบส Tobias เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเขาก็ได้ขายโรงงาน ขายแบรนด์นี้ให้กับทางบริษัท Gibson ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่า อ่าอ่า
เลยปัจจุบันเขาก็เลยมาเปิดแบรนด์ใหม่ ที่เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ มีความเขาบอกว่าเบสของเขาเนี่ยมีความที่ acoustic sound มากขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้บวกกับอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้ความ modern sound
อืม
เสียงแหลมที่ไม่เคยทำได้ในเบส Tobias ก็มาทำในตัวคอนเซปต์ของเบส
อืม
MTD ของเขาเอง
อ่าอ่า
นะครับ สำหรับขั้นตอนการสั่งของเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือเขาเรียกว่าเขาเป็น
อ่า
shop ที่เรียกว่าเป็นงาน custom เต็มตัวมากขึ้น
อ่า
คือการที่จะสั่งเขาได้เนี่ยคือเขาก็จะมีเป็น price list ของเขาต้องบอกก่อนว่าในแต่ละปีเนี่ย price list ตัวเนี้ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นในทุกๆปี
ครับ
นะครับคือเขาก็จะมีโมเดลหลักๆเป็นโมเดลพื้นฐานของเขาเองเช่นอย่างที่คุณกล้วยมีคุณกล้วยก็จะมี 535
535 ซาโตก้า
Saratoga จริงๆจุดปัจจุบันนี้ก็จะมีพวก signature ต่างๆด้วย Norm Stockton
อ่า อ่า
Andrew Boucher หรือเป็นทรงที่เป็นหัวตัด headrest ก็มี
อ่า
เอาง่ายๆคือว่าเขาจะมี base price ในแต่ละโมเดล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
ก็ดัน add อะไรเพิ่มได้อีก
ใช่เขาก็จะมี option ว่าคุณจะเพิ่ม
ถูกไหม
optional เป็นไม้อย่างตัวนี้เป็นไม้ปะหน้าแบบ 10 top grade exhibition grade เลย
อืมอืม
หรือว่าเป็นคอ fingerboard เป็น bird eye maple ก็ยังได้
คลั่งมากนะครับ fingerboard
ครับ อ่า
maple นี่ ผมคือโอเคมันเห็นที่อื่นแหละแต่มันแบบพอมันเห็นบน
ครับ
MTD แล้วมันแบบมันแปลกตามั้ง
ใช่ใช่
เพราะถ้า35ปกติเราจะเจอแต่คอ
อืม
rosewood
ถูกต้องครับผม
เราก็จะไม่ค่อยเจอ
หรือเมเปิลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับที่ไม่มีลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วอันนี้ที่เจ๋งมากคือผมหันมาดูแล้วบอกว่า what คือแบบ
อ่า
ใช้คอเป็น ash เลยเหรอวะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน optional ของเขาเหมือนกันก็คือถ้าลองซูมเข้ามาดูเนี่ย ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น
ครับ
คอ ash นะครับผมปกติคอทั่วไปอ่ะก็จะใช้คอเมเปิลทั่วไปนั่นแหละ
ฮะ
แต่นี่ใช้คอ
อ่า
ash เลยก็จะเป็นหนึ่งใน optional เหมือนกันที่จะเพิ่มเข้าไปได้
อ่า ฮะ
นะฮะดังนั้นในการสั่งของเขาเองเนี่ยก็หมายความว่าคุณสามารถที่จะไป custom แล้วก็อีเมลหาคุณลุงไมเคิล
อ่า
ว่า ผมอยากได้เบสทรงนี้
อ่า
และผมต้องการ optional ไม้แบบ combination แบบนี้
อ่า
เขาก็จะบอกว่าโอเคเขาจะประเมินราคามาให้
อ่าลุงกับลูกลุงกับลูกทำหน้าที่ลุง
ว่า เขาก็จะประเมินราคามาให้ว่าโอเคคุณอยากได้เบสแบบนี้
อืม
ราคาสุทธิเท่านี้ดอลลาร์
อ๋อ
แต่ก็คือยังไม่รวมค่านำเข้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าเป็นค่าเบสที่เขาทำแล้วก็เราทางผมเองก็เป็นคนรับที่จะรับออเดอร์
อ่า
ว่าใครอยากสั่งก็คุณลุงให้ราคาแบบนี้รวมการชิปปิ้งเข้ามารวมการเสียภาษีต่างๆนานาก็รวมเบ็ดเสร็จเท่านี้
อ่า ก็คือ Twinbee ก็คือ
นั่นคือ
service
service เราก็
ตรงนี้ไปเลย
service ในการที่จะช่วยออเดอร์ให้ในการพูดคุยให้ได้แต่ว่าบางทีก็อยากจะมีการ
อ่า
adjust บางอย่างเราก็ช่วยในการที่จะพูดคุยกับคุณลุงให้คุณลุงไมเคิลให้ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่ผมเคยสั่งก็คือว่า ทาง MTD ทางไมเคิลเนี่ยบางทีเขาก็จะมีทำเบสไว้แล้วบ้าง
อืมคันอยู่ๆคันทำขึ้นมาเอง
ใน คันเขาอาจจะทำเขาจะมีการ make อยู่แล้วซึ่งผมเข้าไปดูตามติดตามใน
เออ
follow ใน IG ของเขาเอง
ฮะ
เขาก็จะมีทำเราก็เข้าไปถามเขาได้ครับ
อ่า
ว่าตัวเนี้ยยังอยู่ไหม
อ่า
ขายหรือเปล่าราคาเท่าไหร่เขาก็จะพร้อมขายโดยที่ไม่ต้องรอทำ
อ่า
เพราะบางทีการทำเนี่ยผมไม่มั่นใจซะทีเดียวว่าตอนนี้มันกี่เดือนแล้วเพราะว่าไม่ได้สั่งนานแต่ล่าสุดที่ผมสั่งคือมีตัวที่เขาทำไว้แล้ว
อ่า อ่า
เป็นตัว Norm Stockton เขาบอกว่าเขามีเลย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยออเดอร์ตัวนั้นเลยให้กับลูกค้าของเรา
อ่าแต่อย่าง Norm Stockton เนี่ยมีเหตุผลที่มีเพราะว่า
อืม
คนต้องการ
คนต้องการเยอะ
มี demand อยู่เพราะว่าเขาเป็นมือเบสที่ตอนนี้ค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วผมว่าผมเป็น MTD ผมก็คงทำทิ้งไว้เหมือนกัน
เขาเลยทำทิ้งไว้มีคนก็เลยเราก็เลยออเดอร์ไปทีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่ะถ้าไม่รับจากว่าเป็นของใหม่ก็จะต้องเราก็ต้องมานั่งรอสอยจากในตลาดมือสองในอเมริกาที่บางคนเล่นเบื่อแล้ว
อ่าอ่า
หรือว่า บางคนอาจจะฝรั่งอาจจะร้อนตังขึ้นมาเขาก็จะมาลงขายใน market ในอีคอมเมิร์ซต่างๆในช่องทางต่างๆของเขาเราก็ช่วยสั่งให้ได้เหมือนกัน
อ่าอ่า
ครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าของใหม่ก็ออเดอร์ใหม่เลยหรือว่าออเดอร์ของที่มีอยู่แล้วแล้วก็เราก็ต้องมานั่งสอยรอสอยของที่เป็น
อ่า
used เป็นมือสองเท่านั้นเองครับผม
อ่า แต่ถ้าออเดอร์ใหม่เลยมีความ custom เลยผมว่านาน
นานหน่อยเพราะว่า ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมว่าเขาคิวนานมากนะอาจจะมีถึง4-5 เดือนถึงครึ่งปีก็เป็นไปได้ครับผม
อ่าอ่าอ่าแล้วก็อย่างที่ผมเคยทราบมาว่าแบบพวกแบรนด์ที่เป็น luthier อย่างเงี้ย
ครับ
มันแพงขึ้นทุกปีเลยนะ
แพงโอ้เพราะว่าด้วยค่าแรงของฝรั่งเองก็มากกว่าคนไทยหลายเท่าตัว
ใช่
แถมเขายังต้องมีเงินเดือนที่ขึ้นทุกๆปี
ใช่ก็
ราคาขึ้นแน่นอน
<laughs> ได้ข่าวว่าเคยได้ข่าวมาเคยคุยกับพี่คนหนึ่งมา
ครับ ครับ
ที่เขาก็ทำแบบเป็นตัวแทนของแบรนด์แบบ
แบรนด์
high-end เงี้ยฮะเขาก็บอกว่า คือถ้าไม่ขึ้นถ้าตัวแบรนด์ไม่ขึ้นราคาเนี่ย ช่างก็ย้ายแล้วล่ะ
ตาย ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะแพงขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจที่กำลังชอบแบรนด์นี้อยู่อ่ะผมมองว่า
<laughs> เออ
ก็อย่ารอช้าครับเพราะราคาขึ้นเรื่อยๆครับผม
ใช่ใช่มันขึ้นทุกปีฮะ ผมยังจำได้เลยว่ามันมีแบรนด์หนึ่งแบบเคยแบบเคย150,000แล้วตอนนี้แบบเปิดมา220,000แล้วอะ
เป็นปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในถือว่าตัวนี้เราได้จริงๆตัวนี้มันเป็นมือสองนะครับคุณกล้วย
ครับ
นะครับก็เป็น MTD รุ่น 535 นะครับผมก็คือ 535 ในมันตัวแทนของคำว่ารุ่นของเขาเนี่ยก็มีบ่งบอก naming ของเขาคือ 5 คือ
ห้าสาย
5 สาย 35 คือสเกล 35 นิ้ว
อืมตรงตรง
นะครับ ตรงๆตรงมาตรงไปตรงมานะครับแล้วก็โดยสเปคของตัวนี้ที่เราขายอยู่ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ตรงตรง
Twinbemusic นะครับก็วางขายอยู่ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าสเปคจัดเต็มนะครับคุณกล้วยอย่างแรกสุดก็คือว่า
อ่า ฮะ
สเปคของเขา body เนี่ยตัวหลักของเขาเนี่ย body ด้านหลังเนี่ยนะครับตัวด้านหลังนี้นะ
อืมอืมฮะ
ก็จะเป็น body ash นะครับ เพิ่ม option เป็น core ash ด้วยนะครับ
อืมแล้วปกติคอจะเป็นเมเปิล
คอกอมักจะเป็นเมเปิลนะครับแล้วก็
อืม
ตัวนี้ด้านหน้าประกอบด้วย top ที่เป็นเขาใช้ชื่อว่า 10 top เลยผมเข้าใจว่าเป็นไม้ระดับ top 10 อะไรของเขาเลยแล้วเป็น
อ่า
exhibition grade ที่เป็นตัวเมเปิลปาดหน้า
ฮะ
คือสังเกตว่าลายค่อนข้างจัดเต็มมากเลยลายเนี่ยแบบ3มิติเลย
อืม
แล้วก็เพิ่ม optional อย่างนึงคือเป็น bird eye maple fingerboard อีก
อืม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 
นะครับว่าสังเกตว่าตานกนี่ขึ้นจัดเต็มสุดๆนะครับ
จริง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 
ที่แพงอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะย้ำเลยว่า Knob เนี่ย
ใช่
สังเกตว่าวัสดุเนี่ยถ้าไม่ได้เพิ่ม option นะครับคุณกล้วย
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็น knob ปกติจะเป็นสีดำเป็นพลาสติกเป็นวัสดุอีกอย่างหนึ่ง
อย่างตัวของผมก็จะเป็นตัวปกติสีดำ
ธรรมดาแต่ตัวเนี้ย knob เป็นการทำไม้อย่างเงี้ยมีไม้หลายชิ้นนะฮะ
เขาทำแบบนี้เลยเขาทำแบบ
ครับผม
body ไง body hash ข้างหลังแล้วก็เป็นเนี่ย
อืม ครับ
ten top ข้างบน
เพื่อให้มัน matching กัน
matching กัน
ใช่
คนบ้านะฮะถ้าจะทำอย่างนี้มันคนบ้า
ผมอยากจะบอกว่าผมมีน้องคนหนึ่งที่เพิ่งออเดอร์ knob แบบนี้ไปใส่ MTD เขา
ฮะ
knob ทั้งชุดเนี่ย ซื้อในเกือบราคาเกือบ10,000 บาท
เฮ้ยผมเข้าใจ
ครับ
แบบ คือแม่งยิ่งเล็กแม่งยิ่งทำยากนะ
มันเป็นงานฝีมืออะคุณกล้วย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสเปคตัวนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ
อ่า
ก็ใครสนใจตรงนี้ก็คือมาทดลองได้ แต่วันนี้เราจะรีวิวให้ฟังได้ไหมคุณกล้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณกล้วยช่วยบอกการทำงานอะไรต่างๆได้ไหมฮะ
ก็คือมันเป็นบาโตนะถ้าผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ ว่า MTD เนี่ยบาโตมัน
ครับ
MTD เนี่ยมันเป็นบาโตที่ MTD Custom Voicing มาเองด้วยถูกป่ะ
ถูกต้องครับก็คือไม่สามารถที่จะไปหาแบบอะไหล่ในบาโตลินีที่ซื้อกันตามแบบแยกขาย
มันไม่ใช่บาโตปกติ
after market ได้
อ่า
เพราะเขามีการผมเข้าใจมันเป็นสเปคพิเศษที่เขาเป็นความลับของเขา
อ่า อ่าก็ที่เขาบอกว่ามันคืออะคูสติกที่สุดมันคือแหลมที่
ต้อง
ไม่มีใครทำได้มาก่อนเลย
High very high อะไรอย่างนี้ครับผม
อ่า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 
ใช่ครับ
ก็คือมันก็คือบาโตลินีแล้วก็ preamp ก็คือบาโตลินีที่เป็น custom เหมือนกัน
เป็นบาโตลินีเหมือนกัน ใช่ครับ
ซึ่ง มันก็ control มันนะฮะก็คือ Master Volume แล้วก็ pan Pick up หน้าหลัง
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็3 band EQ ครับ Bass Middle แล้วก็ Treble
ครับ
ซึ่ง เสียงกลางเนี่ยเราเลือกได้ 3 ย่านอีกว่าแบบว่า จะเป็น low mid
Low mid
เป็น middle เลยหรือเป็น high mid ซึ่งก็เลือกมา เลือกความถี่มาค่อนข้างถูกต้อง
ใช่ครับ
สำหรับมือเบส
อืม
เพราะว่ามันก็จะมีความถี่ที่เป็น sweet spot ที่แบบโอ้ย boost middle นี้ขึ้นมาแล้วชัดแล้วโผล่มาใน mid ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับเห็นด้วยเลยครับคุณกล้วย
ใช่ไหม ก็ เรียกได้ว่าก็เป็นเบสที่สมบูรณ์แบบ
อืมถูกต้อง
MTD คือเบสที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้เลยแล้วกัน
เรียกว่าพกไปตัวเดียวอ่ะมันสามารถได้เล่นได้ทุกๆแนวทางเลยอ่ะ
ใช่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 
ครับ เดี๋ยวเราเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นน้ำเสียงกันแล้ว
อยากจะฟังเสียงมันแล้วนะฮะ
จะ คุณกล้วยช่วยเล่นให้ดูสำหรับผมว่าเราปรับในเรื่องของ ตัว balance pan balance เนี่ยเราไว้ตรงกลางก่อนละกัน
อืม เอางี้ผมขอ sound ที่ผมชอบจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน
ได้
คือผมเป็นคนชอบ sound ที่มันผสมอยู่แล้ว
ครับ
เพราะมันจะมีความแบบ มันมีอะไรบางอย่างที่มัน ทั้งลึกทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ก็ อันนี้คือ sound ที่ผมชอบที่สุดก็คือแบบ Boost bass นิดเดียว
อ่า
แล้วก็ high นิดเดียว แล้ว middle ก็ไว้ตรงกลาง
ไว้ตรงกลาง
แล้วก็เป็น pick up pan อยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง
middle ไม่สวิตช์มันไม่มีผล เพราะว่าผมไม่ได้ boost middle เลย
อ่าโอเคครับ
ก็ผมอันนี้เป็นเสียงที่ผมชอบ แล้วดูสาย5ถ้าไม่หยุดก็ ถ้าไม่ mute ก็ไปเรื่อย
ก็ยาวไปเรื่อยคือ sustain ค่อนข้างยาว
ๆ ใช่
แล้วก็ทีเด็ดของ MTD อย่างหนึ่งก็คือมีการทำเพิ่มผมลืมบอกเลย mention เลยว่ามันคือ zero fret ด้วยคุณกล้วย
ใช่ จริงๆ Zero Fret เนี่ย
Zero fret คืออะไรคุณกล้วยอธิบาย เพื่อนๆให้ฟังได้ไหมฮะ
จริงๆ ผมอ่ะเพิ่งรู้จากไอโอ๊ค
อ่า
เพื่อนผมมีคนหนึ่งแค่นั้นเลย ผมก็ไม่เคยเข้าใจนะว่าแบบ การมี Zero Fret แม่งมีเพื่ออะไร
เพื่ออะไรอ่า
แต่ว่า อ๋อ โอเค ปกติเวลาเราเล่นนะเบสทั่วไปที่ไม่มี zero fret เนี่ย เวลาเราเล่นสายเปล่า กับเวลาเราเล่นสายเปล่า กับเวลาเราเล่นแบบโน้ตที่มี fret แบบ เสียงมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือการมี zero fret เนี่ย ก็คือทำให้ แม้ว่าเราจะเล่นสายเปล่า มันก็จะทำให้ sound มัน
เหมือน
เหมือนกันกับ
ที่เรากดมีเฟก
เหมือนกับที่เรากด มันทำให้ sound มัน ทั่วคอเนี่ย
อืม
มันมีความเท่ากัน
อ่าครับผม
มันทำให้ไม่มีแบบ โอ้ พอเป็นสายเปล่าแล้วแม่งบุ้มขึ้นมาโดยไม่มีเสียง fret อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ความ smooth มากขึ้นอืม
ก็ ใช่มันทำให้ทุกอย่างมันเท่ากันมากขึ้น
อ่าโอเค
เหมือนคอมเพรสเซอร์ธรรมชาติโดยที่ไม่ต้อง
อืม
comp ทุกอย่างทุกอย่างเนียนกริบ
อ่าครับ ครับอืม
ทีนี้โน้ตอยากให้ผมลอง pan ดูเพราะว่าแต่ว่าปิกอัพหลังเนี่ย
ได้ได้ เดี๋ยวคุณกล้วยลองก่อนที่จะไปตัว pan อ่ะเราลองเล่นแบบ เสียงเมื่อกี้แต่ขอเป็นเสียง sound slap ได้ไหมเผื่อเพื่อนๆฟังเสียง sound slap เมื่อกี้ป่ะ
อ่าอ่าได้
อ่า ที่คุณอันนี้คือ sound ที่คุณกล้วยชอบเมื่อกี้เป็นดีดใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
ได้
slap tone
อืม
อ่า
ซึ่ง แม่งจะเป็นข้อได้เปรียบของ zero fret มาก เพราะมันยังมีเสียงเหมือนแบบ เสียง slap สายเปล่ากับเสียง slap บน fret เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย
อืมโอเคครับผมโอ้เจ๋งเลยอ่ะ
อืม อิ่ม
อิ่มอิ่มแล้วก็
<laughs> อิ่มใจ
slap เสียงแหลมใสแก้วมากเลย
จริงนะฮะ
นะ อ่ะเดี๋ยวลอง pan ได้ไหมคุณกล้วยว่า pan ไปทาง neck pickup เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่าคือ
นะครับเสียงเ Neck pickup นะอันนี้เสียง neck pickup นะครับ
โอเคเราจะยังไม่ boost ไม่ อะไรอยู่ตรงกลาง EQ
โอเค
ก็ลอง pan ไปที่
อ่ะตัวนี้นะ
neck pickup นะครับ โอเค pickup neck pickup มันก็จะมีความเหนียวมือขึ้นมานิดนึง
อืมครับ
มันก็จะ พูดง่ายๆก็คือมันอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีความคลาสสิกใน sound ขึ้นมานิดหนึ่งมันมีความเหนียวขึ้นมา
อืม ครับ มี ติดความเป็น precision เล็กๆมีหน่อยๆป่องๆนิด
ใช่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  มีความเป็นเบส Gibson นิดๆอะไรบ้างอะไรเงี้ยที่มันจะแบบว่า
ๆอ่า ใช่ใช่อ่ะ
คลาสสิก
แล้วลองเป็น pan ไปทางด้าน bridge PU
ซึ่งอันเนี้ยผมว่า มันเจ๋งมากเลยเพราะว่าพอลองเป็น bridge แล้วมันจะแบบ แต่ไอความแข็งเนี่ย เวลาเล่นอะไรที่มันล็อกๆเนี่ยคือเอาแค่ความแข็งของข้างหลังเนี่ยแล้ว boost เบสขึ้นมามันคือ สุดเลยนะ boost ลอง boost สุดเลย มันจะก้าวร้าวนะมันจะมีความก้าวร้าวได้
อืม ก้าวเราได้สุภาพได้
คนชอบบอกว่าเบส high-end มันก้าวร้าวไม่ได้แต่จริงๆมันได้แหละมันก็
อ่า
เพราะว่ามันทำมาเพื่อออราวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือยุ่งกับมันเยอะๆยุ่งกับไอ้ panel ของมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตรง panel ทำได้ทุกอย่างแหละ
ใช่สมมุติแบบโหอยากให้มันตันขึ้นมาอีกก็แบบ boost mid low ขึ้นมาเลย
อ่า
แล้วแบบ
อันนี้เราลองปรับสวิตช์มาที่ตรง mid low
ไอ้ mid low แล้วก็ boost ขึ้นมา
อื
นี่โคตรตัน
ม โอเคครับ
เนี่ยฮะ มันก็เลยจริงๆแล้วมันก็เลยเป็นเบสที่ทำให้มันทำได้ทุกอย่าง
อืมครับ
คือ 535เนี่ย เมื่อก่อนใช้คำว่า King of Bass แล้วกัน <laughs> มันคือ
อ่า
King จริงๆอ่ะมันแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันคือทำได้ทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งด้วยสเกล3.5แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ35นี่มัน เราต้องปรับตัวไหมนะ
คุณรู้สึกไหมคุณกล้วยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเฉยๆ ผมว่า
มันไม่ได้เอื้อมอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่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 นี่แบบคือ อันนี้ก็คือเวลาผมแบบฝึกสเกลแบบ ที่มันกลางนิ้วเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็ยังอยู่บนสามมันก็อยู่บนสเกล35มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรมากนะผมว่า
อืม ครับ
มันปรับตัวได้
ครับ
แล้วจริงๆสองตัวที่ผมซื้อไปมันก็มีทั้ง34 35เพราะสไตล์เราคือ34ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ครับ
คือผมเล่นแล้วผมไม่รู้สึกอะไรเลยแต่อย่างหนึ่งเลยคือความได้เปรียบของ35มันคือแน่นอนคือความ ตึงของสาย5
อืม
โคตรนิ่งนิ่งแบบไม่รู้จะนิ่งได้กว่านี้ยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเบสที่ดีมากผมว่าเขาออกแบบมาดีมากจริงๆสำหรับ MTD แบรนด์ใหม่ของเขาเนี่ยแหละนะ
ฮะ
ก็ถือว่าไม่ใหม่นะสำหรับเขาคือตอนนี้ MTD ก็คือมีมานานแล้วตอนเนี้ย
ใช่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 
แต่ก็คือว่าเป็นแบรนด์ล่าสุดที่ทางไมเคิลเขาทำก็เป็นแบรนด์ของเขานั่นแหละ
ใช่ผม คุณลุงตอนผมซื้อผมยังจำได้ผมยังถามโน้ตว่า
อืม
เอ๊ะลุงนี่ยังมีชีวิตใช่ไหม
ยังมีครับยังมีคุณลุงยังทำอยู่
<laughs> เลยเป็นเคราเป็นแกนดาฟไปแล้ว
ครับ ได้ครับก็เรียกว่าตอนนี้คือใครสนใจตัวนี้คือตอนนี้ผมก็มีตัวนี้คือก่อนหน้านี้ผมขายไปหลายตัวมากเลยนะ
ฮะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเบสขวัญใจที่แบบหลายๆคนตั้งเป้าไว้เป็นเบส ที่เรียกว่าเป็นตัวจบ
ใช่
บางคนก็ใช้ว่าตัวจบของเบสของมือเบสได้เลย
ใช่
นะครับว่ามีแบรนด์ที่ไปคู่ขี้กับเขา หลายแบรนด์อยู่แต่ว่าตอนนี้คือเขาเรียกว่าเขาติด top 5 เลยก็ได้ของโลก
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ Twinbemusic ได้นะครับก็ผมว่าวันนี้เราก็น่าเพื่อนๆน่าจะได้ลิ้มรสชาติของเบสตัว MTD เนี่ยพอสมควรละ
อ่ะเราลองจริงๆอยากลองทำอย่างนี้ให้ดูมากแบบ
ก่อนจะลากันเป็นยังไง
แบบ เลนส์ของเบสมัน ปิดเลยนะ
ว่าง
สุดๆแบบแหลมอ่ะ
ลองแบบ
สัญญาณวิทยุเขายังได้เลย <laughs> แหลมขนาดนั้น
เสียงแหลมคือเพิ่มมาเนี่ยแค่จับลูดสายเล็กน้อยยังมีเสียง
ใช่ใช่ใช่คือมัน
มาเลย
powerful เราจะอย่างเนี้ยผมว่ามันสุดๆแล้วก็คือมันคือเบสที่
ใช่
perfect แล้วมันก็คือแบบ powerful มากๆใช่
ก็คือเล่นได้ทุกทางเลยเพราะว่าคุณกล้วยล่าสุดก็มีไปเล่นเอาไปเล่นแนวแบบ heavy อยู่ถูกไหม metal อยู่
ใช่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 
คือตอบได้ทุกอย่างครับ
ใช่ถึงผมจะเป็นคน precision bass ผมยอมรับว่าผมเป็นคน precision bass แต่ว่า ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวที่เป็นเบส modern แล้วแบบผมเล่นแล้วแบบเฮ้ยโน้ตขอซื้อเพราะ โน้ตรู้ได้เลยว่าผมแม่งเป็นคนแบบ ไม่ต้องเอาเบส modern มาให้ผมอะ
อ่าใช่ใช่ไม่น่าเชื่อว่าคุณกล้วยจะมาจบได้ที่ตัว
<laughs>
MTD เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่คือขนาดคนที่เป็น ชาววินเทจอย่างผมแบบใช้แต่ Precision มาตลอดก็รู้สึกได้ว่าการมี MTD หนึ่งตัวมันคือ area ทั้งหมด
อืม
ที่ Precision ขาดแล้วกัน
อ่าโอเค
แต่ผมชอบแต่ความชอบเนี่ย Precision แต่ว่า area อีกทั้งหมดเนี่ยตัวเนี้ยมันครอบคลุมได้หมดเลย
อ่าครับ อืมใช่ก็ถือว่าเป็นเบสที่ดีมากนะครับโอเควันนี้ก็ต้องเรียกว่าขอบคุณคุณกล้วยนะครับที่แบบว่ามารีวิวให้เราฟังสำหรับ
ฮะ
Twinbemusic Channel ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดติดตาม
ใช่
สั่นกระดิ่งไว้ด้วยเราก็จะมีคลิปใหม่ๆเข้ามารวมถึงแขกรับเชิญคนใหม่ๆหลายๆคน
ใช่
รวมถึงคุณกล้วยก็จะวนเข้ามาด้วยแหละ
ใช่ถ้าผมพูดเยอะไปก็ด่าได้
นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ
<laughs>
follow up Twinbemusic Channel ของเราด้วยนะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ